สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ EP นี้มาว่ากันในเรื่องราวของวอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันมิตรภาพอันล้ำค่าสาวไทยทำทีมงานเกาหลีน้ำตาแตกเกาหลีเปิดเผยแล้วความแตกต่างทางด้านทักษะสู้เด็กไทยไม่ได้อย่างชัดเจนโค้ชคังซองฮยองคารวะสปิริตโมเมทำให้เห็นเป็นตัวอย่างสาวไทยมืออาชีพระดับโลกเกมการแข่งขันที่ดูเดือดจบลงไปครับก็เหลือมิตรภาพดีๆครับระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ท่านผู้ชมครับในเกมมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโกงแต้มอะไรก็ดีแต่สุดท้ายแล้วเกมจบลงไปบรรยากาศก็ต้องเปลี่ยนนะครับหันกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีและสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันระหว่างไทยกับเกาหลีอย่างที่เราเห็นนะครับมิตรภาพดีๆเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะนะครับนักกีฬากับนักกีฬาด้วยกันเองนะก็อย่างที่เราทราบว่าโอ้โหนักกีฬาเขารักกันมากนะ สำหรับนักกีฬาไทยกับเกาหลีใต้เนี่ยท่านผู้ชมครับซึ่งเขารู้จักรักกันมาตั้งแต่ยุคไหนต่อยุคไหนกันแล้วนะครับส่วนผู้ที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จในเรื่องของการจัดการในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าทีมงานเกาหลีมีความสำคัญมากๆสำหรับการดูแลสาวไทยของเราเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ต้องขอบคุณเลยนะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้ทุกท่านจะรักคนเกาหลีมากขึ้นแหละครับ
다 운다, 다 울어.
พี่หมูอย่าร้องนะ พี่หมูไม่ร้อง40แล้วไม่ร้อง
เด็กเขา50 50ตลอด
ไว้หนูมาเล่นที่เกาหลีพี่สมชายมาดูแลหนูสมชายต้องมาดูแลพวกหนูนะ
ขอโทษนะ
บ๊ายบายค่ะ
วันซู
บ๊ายบาย
คุณโมบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ห้ามร้องไห้นะคะ
สาวไทยของเรากำลังจะเดินทางกลับนะครับแต่ก็ต้องน้ำตาแตกกันก่อนนะครับทั้งสาวไทยของเรารวมถึงทีมงานเกาหลีด้วยนะฮะนี่แหละครับท่านผู้ชมครับสาวไทยทำเกาหลีร้องไห้กันซะแล้วนะครับสำหรับทีมงานผู้ดูแลสาวไทยของเราตั้งแต่เริ่มทัวร์นาเมนต์จนจบทัวร์นาเมนต์นะครับ นี่คือมิตรภาพที่ดีที่เราจะต้องรักษาเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับแฟนวอลเลย์บอลหลายท่านที่ยังเคืองๆอยู่นะครับก็น่าจะหายเคืองนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันยังมีอีกหลายแง่มุมที่เราเองไม่รู้นะครับถ้าโฟกัสอยู่ในมุมเดียวมุมที่มีอคติต่อกันมันก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะท่านผู้ชมก็เอามาให้ดูกันว่ามิตรภาพนั้นสวยงามเสมอนะครับไปดูสื่อเกาหลีกันหน่อยดีกว่าครับงานนี้พูดกันยังไม่หยุดแล้วครับท่านผู้ชมครับทางฝั่งของเกาหลียังออกมาวิเคราะห์วิจารณ์กันยกใหญ่พูดถึงข้อผิดพลาดของสาวเกาหลีนะครับในการจัดทัพมาดวลกันกับเยาวชนไทยในครั้งนี้แล้วก็แพ้ไปเนี่ย2เกมติดดูเหมือนว่าทางเกาหลีก็จะปลดล็อกได้อยู่เหมือนกันนะครับกับความเชื่อที่พวกเขาเองเนี่ยมีมาตั้งนมนานใช้คำว่าโค้ชอ๊อดทำให้ตาสว่างก็ได้นะครับสำหรับเรื่องนี้เองพวกเขาก็ค่อนข้างยอมรับอย่างเต็มใจนะครับกับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าชาติที่เขาพัฒนากีฬาไปอยู่ในคลาสระดับโลกแล้วอย่างประเทศเกาหลีเนี่ยท่านผู้ชมครับเขาก็จะนำเอาข้อผิดพลาดนั้นมาวิเคราะห์และเอาไปแก้ไขท่านผู้ชมครับพูดกันแบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมไม่รักษาน้ำใจนะครับเพราะนั่นคือเป็นตัวตนของเกาหลีใต้บางครั้งเองมุมมองของเขาอาจจะต่างกันกับเราวิธีการมองนะฮะท่านผู้ชมครับโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยคนเกาหลีเนี่ยนะครับมี DNA ที่เป็นผู้ที่กระหายชัยชนะเอามากๆและเป็นผู้ที่ชอบเรียนรู้อยู่เสมอเขาแพ้เราเนี่ยเขาก็ยอมรับท่านผู้ชมครับอย่างสื่อนี้ออกมาพาดหัวตัวใหญ่นะครับบอกว่าแมตช์ออลสตาร์เกาหลีไทยเผยความแตกต่างด้านทักษะอย่างชัดเจนเนื้อหาของสื่อเนี่ยนะครับเขาก็ได้หยิบยกบทสัมภาษณ์ของโค้ชคังนะครับเป็นผู้ที่รับผิดชอบในการคุมทีมมาในครั้งนี้ซึ่งแกก็บอกว่าผลงานเนี่ยน่าผิดหวังนักกีฬาของเราทำกันได้อย่างเต็มที่แล้วแต่ในเรื่องของการพิจารณาแล้วเนี่ยสภาพร่างกายณปัจจุบันนักตบสาวไทยทำได้ดีกว่าในเรื่องของการประเมินหลังจากที่พลังการโจมตีลีลาการเล่นและทักษะสูงกว่านักตบสาวเกาหลีผมได้ยืนยันถึงความแตกต่างระหว่างผู้เล่นที่มีพื้นฐานและไม่มีพื้นฐานโดยเน้นย้ำว่าความจำเป็นในเรื่องของการพัฒนาเทคนิคนั้นสำหรับตัวผู้เล่นสำคัญซึ่งโค้ชคังเนี่ยคาราวะอาจารย์ออสมากๆนะหรือว่าโค้ชออสของเราท่านผู้ชมครับชนิดกีฬาวอลเลย์บอลมันจะไม่เหมือนกีฬาประเภทอื่นท่านผู้ชมไม่เหมือนฟุตบอลไม่เหมือนบาสเกตบอลนะครับเราจะสังเกตได้ว่าสาวไทยของเราเนี่ยลองผิดลองถูกมากันเป็น 10-20 ปีนะครับกว่าจะมี way เป็นของตัวเองโค้ชและทีมงานและผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ยเจ็บกันมานักต่อนักนะครับกับการสร้างกีฬาวอลเลย์บอลไทยเนี่ยท่านผู้ชม ก็ต้องบอกว่านั่นคือประสบการณ์ที่ส่วนหนึ่งโค้ชได้สะสมมานะครับ มายุคต่อยุคตั้งแต่ยุคเจ็ดเซียน มายุคปีศาจน้อยแห่งเอเชีย มาเจนใหม่ณปัจจุบัน ลองผิดลองถูกการฝึกซ้อมแบบไหนดี พัฒนาศักยภาพอย่างไงดี จนเรามีคัมภีร์เป็นของตัวเอง ถ้าเรียกตามภาษาฟุตบอลนะก็คือสไตล์ของเรานะครับ เรามีเป็นสไตล์ของตัวเอง ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์นะครับทางสื่อใหญ่ของโลกอย่าง FIVB เองเนี่ยนะครับ เวลาเราทำการแข่งขันในศึกของ VNL ก็ดี หรือในศึกของชิงแชมป์โลกก็ดี มักจะได้รับเสียงชื่นชม มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกพูดเป็นเสียงเดียวกัน ก็คือสปิริตของสาวไทยสูงมากๆ ถ้าโดนมือบอกโดนนะครับ ไปเถียงกรรมการช่วยผู้ต่อสู้ด้วยซ้ำซึ่งมันทำให้ทั่วโลกเนี่ยหลงรักสาวไทย ซึ่งผมเองก็กำลังจะพูดถึงน้องโมเมธนชาสุขสดนะครับที่เธอเองก็แสดงสปิริตอย่างนั้นออกมา ก็ทำเอาเกาหลีก็ทึ่งกันไป โดยเฉพาะโค้ชคัง ถึงขั้นออกมาซูฮกคารวะกันเลยทีเดียวกับหัวจิตหัวใจของเธอนะครับว่าควรที่จะยกเป็นต้นแบบ เพราะว่าการมีสปิริตนั้นเป็นเรื่องที่ดี สื่อเกาหลีพูดกันทั้งประเทศนะครับสำหรับเรื่องนี้ สื่อเกาหลีบอกว่าธนชาสุขสดได้แสดงความทรงจำอันล้ำค่า ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนในตัวของธนชาสุขสดที่ทำไป 23 แต้ม ด้วยอัตราการโจมตีสำเร็จ 75% ธนชาทุ่มเทให้กับทีมอย่างเต็มที่ แม้ว่าจะอยู่ในท่ามกลางความโศกเศร้าส่วนตัวครั้งใหญ่ และได้แสดงผลงานที่โดดเด่นแม้ว่าคุณยายของเธอนั้นจะเสียชีวิต ซึ่งเกาหลีไม่มีแบบนี้ท่านผู้ชมครับ เขาก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ เปิดโลกให้กับทางเกาหลีอยู่พอสมควรนะ กับเรื่องราวของสปิริตที่มันเกิดขึ้นท่านผู้ชมครับ ซึ่งมันไม่แปลกเลยที่ไฮพาร์ทจะต่อสัญญาน้องโมเมไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับ ซึ่งน้องโมเมสมควรที่จะได้รับมันนะ ผมก็มองว่าเกาหลีเขาก็เห็นหัวจิตหัวใจของน้องแล้วนะครับ ไม่ให้นี่สิแปลกนะสำหรับเรื่องนี้เองนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าได้แลกเปลี่ยนนะครับ เราเรียนรู้เขาเขาเรียนรู้เรานะฮะท่านผู้ชมครับ ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นกันนะท่านผู้ชม EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ